มาสุ่มน้อง Baby Zoraa จากแบรนด์ TNTSPACE กันค่ะทุกคน รอบนี้เรายกบล็อกน้อง Baby Zoraa มานะคะ เป็นคอ Sora Cuteness is Justice Series นะ จะได้ secret ไหม มาลุ้นกัน บล็อกนี้เขาจะมี 10 แบบ1 secret ด้วยกันนะคะ แถมรูปทรงแต่ละกล่องอ่ะเป็นแบบทรงกระบอกด้วย เก๋มากอ่ะ มาเริ่มกันที่กล่องแรกเลย เปิดด้วยน้อง Pat a Ball น้องโซล่ากระโปรงแดงถือลูกบอลในมือ น่ารักมาก ต่อด้วยกล่องที่2 Ballet Cat เป็นน้องโซล่าใส่หูแมว มีกิมมิคชุดนักเรียนสะพายกระเป๋าแบบนี้ด้วย จุ่มที่ 3 น้องบราวนี่มาช่วยจุ่ม จะได้ secret หรือเปล่านะว้าได้เป็นน้องสวิตตี้นะทุกคน ที่รองเท้าน้องอ่ะมีพิมพ์ลูกตาเป็นกิมมิคแบบนี้ด้วยอ่ะ น่ารักมาก จุ่มที่ 4 น้อง Little Apple น่ารักมาก เป็นน้องแอปเปิลน่ะ มีหนอนน้อยอยู่ที่หัวด้วย ต่อไปต่อไปบราวนี่มาช่วยจุ่มอีกแล้ว จุ่มนี้จะเป็น Love Puppy นะ น้องโซล่าชุดม่วงกับน้องหมาของเขา ต่อต่อต่อกับน้อง Eat Well น้องมีชีสที่หูบนหมวกแบบนี้ด้วยนะ กล่องที่ 7 แล้ว เย่ตัวนี้ได้เป็น duck คาหน้ากล่องเลย ตัวนี้น่ารักอ่ะ มีตุ๊กตามาให้เกาะข้างหลังด้วย หัวน้องจะหมุนได้ด้วยนะ แถมล้อคือบึ้นบึ้นเลย ว่าแล้วก็เอาไปบึ้นใส่บราวนี่สักหน่อย บึ้นบึ้นกล่องที่ 8 กับบีสเป็นน้องสายลมทานตะวันกระโปรงฟ้านะ เหลือ 2 กล่องอะลุ้น secret กันต่อไป กล่องที่ 9 กับ Cute Drummer น้องโซล่าตัวน้อยตีกลองมากับหูช้างด้วยนะ น่ารัก กล่องสุดท้ายแล้วว้าไม่ได้ secret อะน้องแคนดี้ตัวนี้จะเป็นโซล่าอมลูกอมสะพายกระเป๋าเต่าทองนะ น่ารักเลย ถึงไม่ได้ secret ก็ไม่เป็นไร รอบหน้าเอาใหม่ แต่ตอนนี้ที่ได้มาน่ารักทุกตัวเลยค่ะทุกคน